ตอนที่ 13 การทดสอบที่สนามฝึกยุทธขนาดใหญ่ของสำนักกระบี่มรกตปรากฏว่ามีลูกศิษย์สำนักมากกว่า 1,000 คนยืนอยู่ข้างล่างลานฝึกยุทธที่ยกพื้นสูงเป็นรูปทรงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางกว้าง 30 เมตรโดยลูกศิษย์สำนักจะถูกแบ่งออกเป็น 4 ระดับคือ ขั้นแรกระดับมนุษย์สวมชุดนักพรตสีฟ้าที่ฝึกลมปราณตั้งแต่ขั้น 1 ถึงขั้น 3 โดยลูกศิษย์ที่เข้าร่วมในพิธีกลุ่มนี้มีมากที่สุดกว่า 600 คนส่วนใหญ่ยังคงอยู่ระดับขั้น 1 ถึง 2 และการทดสอบครั้งนี้มีคนเข้าทดสอบเป็นศิษย์ฝึกปราณระดับ 3 ได้แค่เพียง 30 คนเท่านั้น ขั้น 2 ระดับสวรรค์สวมชุดนักพรตสีเทาฝึกลมปราณได้ตั้งแต่ขั้น 4 ถึงขั้น 6ขั้น 3 ระดับศักดิ์สิทธิ์สวมชุดนักพรตสีขาวฝึกลมปราณตั้งแต่ขั้น 7 ถึงขั้น 9 ระดับนี้ถือเป็นระดับอาวุโสของสำนักเรียกว่าขั้นศักดิ์สิทธิ์สามารถแสดงอิทธิฤทธิ์สร้างยุทธภัณฑ์ขึ้นมาใช้เองได้เช่นเสกกระบี่บินหรือของวิเศษอื่นๆขั้น 4 ระดับเซียนใส่ชุดสีขาวแต่มีริ้วแถบสีแดงที่แขนเสื้อฝึกลมปราณตั้งแต่ขั้น 10 ถึงขั้น 12 ในสำนักมีคนฝึกในขั้นเซียนได้เพียง 4 คนคือเจ้าสำนักและผู้อาวุโสทั้ง 3 โดยเซียนอี้เฟยที่สอนวิทยายุทธให้กับเสี่ยวเจียวเป็นศิษย์น้องเล็กในรุ่นอี้ฝึกปราณได้ระดับ 10 เมื่อทุกคนมาพร้อมกันแล้วศิษย์พี่ใหญ่ในระดับศักดิ์สิทธิ์ที่มีโอกาสก้าวขึ้นเป็นเจ้าสำนักในอนาคตคือ เทียนฟงที่ฝึกปราณได้ระดับ 9 ออกมาประกาศเปิดพิธีแล้วทำการเรียกชื่อศิษย์ทั้ง 30 คนที่จะแจ้งเข้าทดสอบเป็นผู้ฝึกปราณระดับ 3 ให้เดินขึ้นมาบนลานฝึกยุทธ เมื่อเทียนฟงประกาศรายชื่อเสร็จทั้ง 30 คนได้มายืนพร้อมหน้ากัน เมื่อพร้อมกันแล้วเทียนฟงยังได้ประกาศอีกว่ายังมีศิษย์น้องคนไหนที่มีความพร้อมขึ้นมารับการทดสอบและไม่ได้แจ้งชื่อล่วงหน้าไว้ก็ให้ก้าวขึ้นมาบนลานยุทธ หลังเสียงประกาศปรากฏว่ามีคนก้าวขึ้นเพิ่มมาอีก2 คน คนหนึ่งคีออเสียวเจียวอีกคนหนึ่งเป็นชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาราวสลักจากหยกชื่อหมิงเย่คนทั้งลานประลองไม่ได้แปลกใจกับบุรุษหนุ่มหน้าขาวหมิงเย่เพราะทุกคนรู้ดีว่าชายหนุ่มผู้นี้เป็นหลานของรองเจ้าสำนักอี้หลง ดูแล้วน่าจะมีความพร้อมเข้าเป็นศิษย์สายในที่ทุกคนคาดการไว้แล้วส่วนเสี่ยวเจียวกลับเป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจเพราะคิดไม่ถึงว่าสาวน้อยลูกชาวนาในหมู่บ้านตีนเขาที่เพิ่งฝึกยุทธได้เพียง2 ปีจะกล้าขึ้นมาทดสอบเป็นศิษย์สายในกับเขาด้วยซึ่งคนที่จะฝึกมาถึงระดับ 3 ได้นั้นส่วนใหญ่ต้องฝึกกันมาอย่างน้อย 5-10 ปีแม้แต่เซียนอี้เฟยเองก็ยังประหลาดใจถึงแม้ว่าเสี่ยวเจียวจะสามารถฝึกได้เร็วกว่าคนอื่นแต่ก็ไม่น่าจะก้าวหน้าได้เร็วถึงขนาดนี้ เมื่อทุกคนพร้อมกันแล้วเทียนฟงได้สั่งให้ศิษย์นำแท่งหินทดสอบอ่านพลังมาตั้งไว้กลางลานแท่งหินสูงประมาณ 20 เมตรและประกาศให้ลูกศิษย์ที่เข้าทดสอบวางฝ่ามือลงบนแท่นหินแล้วส่งพลังเข้าไปทีละคนถ้าถึงระดับ 3 ชั้นหินจะเป็นสีแดงระดับ 4 แท่งหินจะเป็นสีเขียวระดับ 5 แท่งหินจะเป็นสีฟ้า เทียนฟงได้เรียกชื่อศิษย์ตามที่แจ้งชื่อไว้ตามลำดับจากคนที่1มาถึงคนที่30ปรากฏว่าทั้ง30คนสอบผ่านเพราะได้เตรียมตัวมาดีแล้วแต่แท่งหินส่งผลเป็นเพียงสีแดงเป็นระดับ3ทั้งหมด เสียงประกาศคนต่อไปคือหมิงเย่ชายหนุ่มรูปงามก้าวขึ้นมาที่แท่งหินแล้ววางฝ่ามือลงไปปรากฏว่าแท่งหินเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเป็นระดับ5ส่งผลให้ศิษย์ที่อยู่รอบๆสนามฝึกยุทธพากันส่งเสียงโห่ร้องอย่างอื้ออึงเพราะคิดไม่ถึงว่าหมิงเย่จะก้าวหน้าขึ้นไปเร็วขนาดนั้นดูจากอายุก็น่าจะ 16-17 ปีฝึกยุทธมาเพียง5ปีเต็มที่ไม่น่าจะเกินระดับ 3-4 แต่กลายเป็นระดับ5ถือว่าเป็นอัจฉริยะในรอบ100ปีของสำนักเลยทีเดียว เสียงประกาศดังต่อไปว่าคนต่อไปคือเสี่ยวเจียวเมื่อได้ยินคำประกาศ เสี่ยวเจียวในชุดพรตสีฟ้าได้ก้าวเดินขึ้นไปยืนตรงหน้าแท่งหินพร้อมกับฟาดฝ่ามือลงไปที่แท่งหินปรากฏว่าเป็นสีเขียวได้ระดับ4เสียงโห่ร้องยิ่งดังขึ้นกว่าเดิมเพราะไม่ค่อยมีศิษย์หญิงที่เข้ามาเป็นศิษย์สายในของสำนักส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายแถมเสี่ยวเจียวยังเป็นสาวงามน่ารักส่งผลให้ศิษย์หนุ่มๆของสำนักฮือฮากันเป็นการใหญ่อีกทั้งเสี่ยวเจียวถึงแม้จะเป็นลูกชาวนาแต่ก็เป็นผู้มีอัธยาศัยดีพวกนักพรตบนภูเขาทั้งหมดรู้จักนางกันดีอยู่แล้วก็เลยรู้สึกดีใจกันเป็นอย่างมากแต่ไม่มีใครคิดว่านางจะสามารถฝึกยุทธได้รวดเร็วขนาดนี้